เจ้านี่แหละ ไม้
เจ้า
จื้อว่าค่อยออเดอร์นำเจ้าอันนั้น108 เหรียญน่ะนะ
โอ้ครับครับผมอาจจะชื่อมาได้เนาะเพราะว่าหลายท่านแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกแม่อ้าวเล่าต่อ
อันค่อยออเดอร์นำเจ้าแล้วอัน
ครับ
มากวดที่สองนี่ได้นี่กวดหนึ่งหมดละกวดที่สองนี่ยังบ่หมดเทื่อครึ่งยังครึ่งหนึ่ง
โอ้ครับ ครับ
ค่อยคิดว่าคือว่าค่อยเบาหัวเลย
ครับ
แต่ว่า นอนบ่อยากหลับสนิทปานใดค่อยยอด ทู่ท่ามกลางคืนก็ยังบ่หลับ
ครับ
บ่หลับปานใดเลยนะ
ครับ
มันมีเรื่องนี้ล่ะเรื่องบ่หลับแน่นะ
อ๋อครับครับ
แต่ว่าหัวค่อยคือว่าไข้ๆแน่เจ็บอยู่แต่ซ้ำๆมันเจ็บน้อยนึงอะนะ
อ๋อครับ
แต่ว่ากวดที่สองอันนี้มันนี่ค่อยออเดอร์มาอันคริสต์มาสนะเพิ่นว่าซื้อสองแถมหนึ่งนะเมื่อวานค่อยได้รับแล้วค่อยก็โอ้ค่อยดีใจค่อยได้มาสำรองไว้อะนะ
คือ เจ้า อ๋อเจ้า
เออ
แม่อย่างนี้นะ
ค่อยว่าโอ้
เจ้า
ค่อยขอบคุณนังแก้มหอมเด้อค่อยค่ำค่อยอยู่ไกลนะค่อยสิไปกราบตีนเรา
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกแม่เราเขาเจ้า
ค่อยเว้าผู้เดียวค่อนข้างค่อยอยู่ไกลนี่ค่อยอยากไปทดแทนบุญคุณของเราอะนะค่อยอยากไปเฮ็ดหยังก็ได้ให้ค่อยเฮ็ดหยังก็ค่อยก็เฮ็ดให้หรือ
โอ้โหน่ารักน่ารัก
ให้เราได้ นะ
สาธุสาธุ
น่ารัก
อันค่อยอันบุญคุณของเราอันเฮ็ดยานี่มาให้ค่อยกินดีหัวนี่โอ้ยค่อย อัน พระเจ้าส่งแก้มหอมเอ้ยมาโปรดมนุษย์มนาเนาะค่อยว่าสิละมาโปรดคนให้ดีเด้อเพราะว่า
ครับ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงค่อยละฮักเจ้าเด้แก้มหอมค่อยเว้าผู้เดียวค่อยนะ
โอ้ครับเดี๋ยวแม่อย่างนี้นะ
โอ้ยค่อยละดีใจโอ้ยหัวค่อยดีละโอ้ย
เจ้า
ขวดที่สองยังครึ่งหนึงคือว่าเบาหัวค่อยตื่นมาทุกวันทุกวันนะเพราะว่าโอ้คือว่าเบาหัวเนาะเพราะว่าเป็นน้ำยานี่โอ้ค่อยก็ว่าสิแหละ
อ๋อครับ
ขนาดเออ เยอะไปลิ้นน่ะนะมียาอย่างอีกค่อยสิเบิ้งค่อยสิเบิ้งแล้วค่อยสิออเดอร์มากินค่อยว่าสิแหละ
อ๋อครับเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวแม่ผมจะถามอย่างนี้หน่อยนะแม่เนาะอาการเนี่ยตอนแรกมันเป็นยังไงจ้ะแม่
เออ ตอนแรกค่อยนอนตื่นมาละปากเบี้ยวหน้าเบี้ยว
สวิตช์เอาภาพขึ้นหน่อย
ตาเบี้ยวอีหยังเบี้ยวโอ้ยค่อยว่าเจ็บหัวทำอีกนะ
สวิตช์ภาพขึ้นหน่อย ครับนอนตื่นขึ้นมาแล้วก็เจ็บหัวเลยอย่างนี้เหรอแม่
บอกค่อยเจ็บหัวมาได้ ทิศสองทิศแล้วบัดนี้ค่อยบ่ฮู้ว่ามันอาการมันเป็นหยังไงนะ
อ๋ออยู่ดี
ค่อยเจ็บหัวบัดนี้ค่อยนอนนอนตื่นมาแล้วปากเบี้ยว
จ้ะ โอ
ตาเบี้ยว
้
หน้าเบี้ยวโอ้ยค่อยอายคนนะบัดนี้ค่อยไปใส่บ่ได้บัดนี้ค่อยอยู่แต่เงิน
โอ้เจ้า เจ้า เจ้า
เออ สร้างเป็นค่อยบ่เคยเป็นจักเทื่อไม่เอ้
เจ้า
ยค่อยแข็งแฮงอยู่ดีมีแฮงนะค่อยเฮ็ดการส่งจอบพุ่น
เจ้า
ค่อยบ่มีเป็นหยังจักเทื่อมาเป็นอันนี้มาเป็นหยังค่อยก็บ่เข้าใจค่อยว่าสิล่ะ
เจ้าเจ้า เจ้า
โอ้ สร้างเป็นนอนตื่นมาปากเบี้ยวอะเด้
เจ้าเจ้า
โอ้ emergency ambulance เขาเอาไปห้องหมอพุ่น
อืม
เอาไปเขาก็ เอาให้ยากินมันก็ดีเฉพาะมันก็บ่ดีตลอดดอกมัน ค่อยก็บ่อยากกินยาหมอปานใดอะนะลูกบ่ให้อยู่เฮือนแล้วเอาไปฟลอริดาพุ่นเอาไปพุ่นก็ไปเจ็บอยู่พุ่นอีกได
Oh my God.
มันบ่เซาไหมมันบ่เซา
ครับครับ
โอ้มันบ่เซาแต่ว่าปากเบี้ยวนี่ค่อยพยายามเฮ็ดอันหมอบอกให้ค่อยอันเอ็กซ์ไซส์นะ
ครับครับ
เบี้ยวอันมันเซาอยู่เบี้ยวแต่ว่าหัวมันบ่เซา
โอ้แต่หัวนี่มันปวดตลอด
หัวมันบ่เซาเออ
อ๋อ
เจ็บแล้วก็กิน อันยาอันหมอนะ
ครับครับ
เจ็บแล้วกินมันก็ดีอยู่มันก็บ่ดีปานใดแต่ว่า มื้อนั้นเราค่อย maybe อัน พระเจ้า ให้น้องขวัญมา เขามาถามน้องขวัญ
ครับ
น้องขวัญว่าหยอดใต้ลิ้นเราว่า ยาเพิ่นแถมให้ขวดหนึงอันนั้นยาหยอดใต้ลิ้นค่อยหังบ่ได้หยอดค่อยบ่เข้าใจแล้วค่อยบ่กล้าหยอด
อ๋อครับ
วันนี้น้องขวัญว่าให้หยอดให้หยอดใต้ลิ้น หยอดหมดขวดหนึงที่เพิ่นแถมให้อันปีแล้วอะนะ
อืม อืมครับครับ
แต่ปีนี้เราค่อยออเดอร์นำเจ้าเจ้าฮู้บ่เจ้าจื้อบ่เจ้าบ่จื้อหรอก
อืม <laughs> เจ้า
ค่อยออเดอร์นำเจ้าอันขวดหนึง
โอ้ครับครับ
อันนั้นครึ่งหนึงนี่กินได้ครึ่งหนึงนี่ ตื่นมานี่มันดีแล้วนี่
โอ้ครับครับ
โอ้ยค่อยละ ว่าโอ้ยแกหมอมือค่อยทำอยู่ไกลค่อยไปกราบตีนเราเลยเพราะว่า
แม่ แม่
ค่อย
แม่
สิไปฮับไส้เป็นทาสรับใช้เจ้าตลอด
โอ้ <laughs> โอ้นี่นะคน
ค่อยคิดในใจกันค่อยอยู่ไกลอันนี้ค่อย
เหรอ
บ่ฮู้ไปบ่ฮู้มาอ้าว้แม่นลีได้อันไหม
โอ น่ารัก แม่แม่แม่หยอด
บุญคุณของเรานี่น่ะเออ
แม่หยอดหยอดยังไงครับหยอดยังไงกี่หยดหยอดบ่อยแค่ไหนตอนที่เริ่มเป็นตอนแรกนะเจ้า
ค่อยยอดอันมื้อกลางคืนมาแล้วค่อยยอด เทื่อละยอดอันนั้นเทื่ออันนั้น ยอดหลายได้ไหม มึงห้าหกยศเจ็ดยศพุ่นละ
อ๋อหยอดเยอะเลยนะอ๋อ
โอ้ มันครึ่งนึงนะค่อยบีบมามันครึ่งนึงค่อยยอดหมดเลย
ว้าว แล้วมันไม่เมาเหรอแม่มันไม่เมาไม่มึนหัวไม่อะไรเหรอ
ບໍ່ ມັນບໍ່ ຫຼັບຖືໄໝ ມັນບໍ່ຢາກຫຼັບ.
เออ อ๋อเจ้าเจ้า
ມັນຫຼັບ ມັນດີຢູ່ ແຕ່ມັນບໍ່ຢາກຫຼັບປານໃດອະ ເມື່ອຄືນຂ້ອຍ ນອນຍາກ.
อืม ครับครับ
ຂ້ອຍຢາກ ມີຢາມີຫຍັງມາໃຫ້ຂ້ອຍນອນຍາກ ອັນນອນຫຼັບຫັ້ນນະ ຂ້ອຍກໍຢອດ every day every day every night ຫັ້ນແຫຼະ
คือ ครับ
ກາງຄືນ
ครับ
ບາງເທື່ອກໍກາງແຕ່ເຊົ້າມາຂ້ອຍກໍຢອດຖູເລີຍ.
อืม คืออย่างนี้นะแม่นะคือในอาการปลายประสาทอักเสบคือปวดหัวเนี่ย อาการนี้หยอดอันนี้มันช่วยได้เลยใช่ไหมแม่
ຈ້າ ດຽວນີ້ຂ້ອຍໄຄເລີຍເດ້
โอ้
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຢາກໃຫ້ມັນດີຕະຫຼອດນັ້ນນະ ຂ້ອຍກໍພະຍາຍາມຢອດ ຂ້ອຍກໍອໍເດີມາອີກເລີຍເດ້.
จะมันเขาว่ามันไม่มียาอะไรมันจะช่วยได้เพราะปลายประสาทเนี่ยมันยากนะแม่มันไม่เหมือนอย่างกับกล้ามเนื้อหรืออะไรพวกนั้นเนาะแล้วก
ເອີ
็
ມັນຍາກເດ້ ມັນນັ້ນ ເສັ້ນປະສາດນີ້ນະ ເສັ້ນ ປະສາດ ນີ້ ຕາ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຫັນ ຕາຂ້ອຍກໍບ້ຽວເບື້ອງໜຶ່ງເດ້ ໄໝ
เจ้า แม่แม่ แม่ โอ้ครับครับครับ
ມັນຍັງບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ ຕາເບື້ອງຂວານະ.
อ๋อครับครับแล้วก็เวลานอนเนี่ยจะให้หลับเลยเนี่ยมันไม่หลับหรอกมันต้องหยอดไปสักพักหนึ่งแม่ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะแบบหยอดแล้วหลับเลยมันไม่ใช่เหมือนยานอนหลับอย่างนั้นไม่ใช่มันจะต้องคล้ายๆมันต้องปล่อยฤทธิ์ให้มันออกฤทธิ์สักหน่อย
ເອີ
นะเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มแล้วก็หลับ นั่นนะเจ้ามันโค
ຫຼັບ ຕື່ນຫຼັບຕື່ນລະໄໝຫຼັບຕື່ນ ຫຼັບຕື່ນນະນະ ມັນ ບໍ່ໄດ້ຫຼັບຕະຫຼອດຫຼັບ
อ๋อครับ ครับ อืม
ຢ່າງນັ້ນຄືອັນຕອນຂ້ອຍຍັງຍ່າງຫັ້ນນະ
อ๋อ
ມັນບໍ່ເປັນຈັ່ງຊັ້ນມານີ້.
อืม
ເອີ ຂ້ອຍກໍຢອດທຸກທຸກມື້ທຸກມື້ ແຕ່ວ່າຫົວຂ້ອຍເບົາຂຶ້ນເດ້.
โอ้ดีแล้วแม่โอ้ดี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  ดีใจด้วยแม่
ເອີ ຂ້ອຍວ່າມັນເສັ້ນປະສາດ
แม่แม่
ມີຢາ ຫຍັງມາຕື່ມໃຫ້ອີກ maybe ຊິມັນຊິ ຄ່ອຍໆດີ ຂ້ອຍວ່າຊີ້ແຫຼະ.
เออ เออค่อยๆดีแม่เนาะอะไรมันกว่ามันจะเป็นมันก็ใช้เวลานานกว่าจะเป็นนะพอมันจะหายเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแม่พวกนี้มัน
ເອີ ເອີ
นะแม่เนาะเออ
ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ນອນ ບໍ່ໃຫ້ນອນຫຼາຍ ຄັນນອນຫຼາຍແລ້ວຄ່ອຍເປັນໂລດ.
จะนอนนอนหลายจะเป็นโรคนะอ๋อ
ນອນຫຼາຍເປັນໂລດໄດ໋ ຄັນ
ครับ
ບໍ່ພະຍາຍາມຮອດຍາມລະຕື່ນ 6 ໂມງອັນ
อืม
4-5 ໂມງແລ້ວກໍຕື່ນແລ້ວໄດ໋ 3 ໂມງ ກໍຕື່ນລະ
อืม โอ้ครับครับครับโอ้ย
3-4 ໂມງຫຼື 5 ໂມງ ບໍ່ໃຫ້ກາຍ ບໍ່ໃຫ້ກາຍຫັ້ນ.
เจ้าเจ้าเจ้าแต่แม่กินข้าวกินปลาได้เนาะ
ເອີ ຂ້ອຍກໍມາ ຢອດ
แม่กินข้าวกินปลา
ຂ້ອຍກໍ ມາຢອດ
กินข้าวกินปลาได้นะแม่เนาะ
ຮະ ກິນໄດ້ຢູ່ ເຮັດກິນໄດ້ ໄປໄດ້ມາໄດ້ຢູ່
โอเค อายุเท่าไหร่นะเจ้าแม่แม่อายุเท่าไหร่นะ
ແຕ່ວ່າ 64.
64โอ้ยังเพิ่งจะ64เนาะ
ເອີ ຂ້ອຍເຊົາ ເຮັດການ ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ສະບາຍ ແລ້ວຂ້ອຍເຊົາເຮັດການ ມາ
เออ โอ้
ລູກມາຂໍອັນເງິນໃຫ້ນະ.
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
ເອີ ລູກມາຂໍເງິນໃຫ້ອັນ เดือน 5นี่สิได้ขอวันนี้เขาขอเงินอัน
โซเชียล
เงินอันซื้อกินแต่ละเดือนอะนะเขาขอให้เขาก็ได้ทั้งเงินขอแด่แล้วก็ได้เงินอัน
แต่ อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
รีไทร์เมนต์แด่แล้วก็
เจ้า
เงินโรงงานค่อยเหตุการณ์
อื
เกือบ
ม
40 ปีก็นะ
ว้าว ก็ได้พอโอเคดีแล้วแม่เออ
ค่อยก็ ได้แต่เงิน
ค่อยๆดูแลไปแม่พักผ่อนให้เยอะๆเนาะก็ถ้าเกิด
ค่อยก็ ค่อยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่อยมีแต่อยู่แต่เฮือนนี่แหละค่อยก็กลางคืนมาค่อยก็ยอดทุกมื้อทุกมื้อแต่ว่าหัวค่อยไข้มาแล้วก็ว่าโอ้ย
อืม อืม
ยานี่นะก็ว่าใช่ละ
ครับครับ
ยานี่เฮ็ดให้ เส้นประสาทเนาะก็ว่าเส้นประสาท
ครับ ใช่ เส้นประสาทสำคัญมันทำให้คลายๆนะคลายเส้นประสาทนะแม่นะแม่เนาะอย่างนั้นเนาะ
เส้นประสาทหมอเขากวดเขาเช็คดอกเส้นประสาทสองเส้นประสาทได้ไหม้
อืม อืม โอ ครับครับ
สองเส้นประสาทมันขึ้นทางหัวสองเบื้องนี่นะ
โอ้ ดีดีดีไอ้เล็กมีอะไรจะถามแม่ไหม มีบ่
แล้วอัน บางเทื่อมันมียาอย่างให้ค่อยกินตื้มอีกบ่ค่อยอยากรู้อีกอะนะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวหมอแก้มอยู่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกับหมอแก้มได้ไอ้เล็กมีอะไรจะถามบ่
อ๋อไม่ครับตอนนี้
ไม่มีแล้วนะก็แม่ก็ตอบละเอียดเหมือนกันนะ
ครับมาแล้ว
ดีเลยนะสำหรับ
ได้
ตรงประเด็น
เจ้าเจ้าขอบคุณหลายๆนะแม่นะ
ขอบคุณนะครับแม่ครับ
คุณเด้อไม่เด้อ Happy New Year เด้อ
ครับ Happy New Year คร
ครับ
หลายๆขอบัคุณคุณหมอเด้อขอบคุณทุกทุกคนอยู่อัน
บ
GoodideatV สมซื่อเนาะ
<laughs>
GoodideatV สมซื่ออันซื่ออัน
ครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆบาย
เจ้าเจ้าเจ้าขอบคุณหลายๆ
ครับอยู่ดีมีแฮงครับผม
ขอบคุณข้อมูลดีๆเลยข้อมูลดีๆ
บายขอบคุณบาย
บาย
นะจ๊ะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากนะพี่เล็กคืออย่างนี้ จะมีดาราหรือว่าคนที่ทำงานหนักๆเรียกเครียดเขาเรียกผมคิดคือผมจำไม่ผิดนะเขาเรียกว่าคือโรคปลายประสาทอักเสบนี่คือโรคหนึ่งแต่โรคหนึ่งที่น่าเบี้ยวเขาเรียกพอซี่ เนาะดาราดังๆอ่ะเป็นหลายคนแบบตื่นมาหน้าเบี้ยวเบี้ยว
ไม่ มันอยู่ทุกวงการฮะดารานักจัดรายการนักกีฬาเจอกันส่วนใหญ่ก็จะเจอกันเยอะ
อืม
นะที่เป็นปลายประสาทอักเสบเนี่ยนะแล้วก็แก้ไม่หายครับไปหาหมอหมอก็ไม่มียาแก้
อืม
นะมันทำอะไรไม่ได้อะปากเบี้ยวปากอะไรเนี่ยมันไม่มียาที่จะไปรักษา
อันนี้ทีแรกแม่เขานึกว่าเป็นสโตรกแต่ว่าไม่ใช่ นะเขาว่า
มันคือเอาเป็นว่าข้ามไปก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเรื่องที่ท่านแม่พูดเนี่ยบอกเลยเข้าใจความรู้สึกท่านดีเพราะว่าได้บรรยายมาตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วแล้วมันไปตรงบางส่วนที่คุณไกรสอนให้คุณสัมภาษณ์เรื่องการดูแลคุณแม่ไว้
ครับ
นะตรงเป๊ะเลยนะเจ้าวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นนิมิตหมายที่ดีโดยที่ จะบังเอิญหรือไงก็ไม่รู้จะโทรมาแบบตอนเช้าเราก็ทำรายการพิเศษนะเจ้าสัมภาษณ์ ลูกไข้เราที่เชียงใหม่โดยคุณลูกคุณไกรสอนเป็นลูกซึ่งดูแลคุณแม่อายุ90อยู่ใช้ CBD นะเจ้ารักษาแล้วก็อาการดีขึ้นโดยลำดับ
คงจะได้ดูอยู่แหละเพื่อนนะแล้วก็
แล้วผมก๊อปปี้วิดีโอที่ท่านหยอกให้ ให้คุณแม่ก็เป็นคนถือขวดเองอายุ90แล้วนะครับ
จ้ะ
นะครับก็จากการที่มีอาการแบบคล้ายแม่สุกไม่ดีเนี่ย
อันนี้
แล้วก็ดีขึ้น
เขาอยู่ที่ไหนจอร์เจียเนาะแม่นี่
อยู่จอร์เจียฮะ
จอร์เจีย จ้ะ
จอร์เจียครับ
นะก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะใครที่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ มาเล่าสู่กันฟัง
คือ ใช่เพราะว่ามันแบ่งปัน คนเป็นโรคนี้ก็ยังมีอยู่นะผมว่านะ
เยอะ
แล้วก็พอรู้ว่าวิธีรักษาเนี่ยบางคนเนี่ยเอานอนปวดหัวเนี่ยไอ้เล็ก
ฮะ
ปวดหัวเนี่ยทำไงก็กินยาแก้ปวดหัวกินแก้ปวดหัวหายก็เป็นอีก
มันแป๊บเดียว
ตอนนี้มันไม่ใช่แก้
มันแค่บรรเทา
ไม่ใช่แก้ที่
มันแค่การรักษา
ต้นเหตุนะเจ้าแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยเรามาใช้ CBD เนี่ยหยอดนะจะมันช่วยได้จริงๆแล้วก็ อันนี้ก็คือก่อนที่บอกจะไม้จะออกมาเนาะ
ครับ
แม่ก็คุยกับพี่ทอมคุยกับ
ครับ
หมอแก้มเราก็บอกว่า แม่พูดเลยพูดอะไรก็ได้ที่แม่ว่าเป็นความจริงแล้วมันจะได้ออกมาตรงนะครับเวลาไปคุยกับใครเงี้ย
ครับ
มันจะตรงนะจ๊ะมันจะไม่มีการ
อือฮึ
แม่บอกว่าหยอดบางที หลับไม่หลับเนี่ยเนาะมันไม่ใช่อย่างที่ไมค์บอกมันไม่ใช่กินหยอดปุ๊บแล้วมันจะหลับภายใน5 นาที10 นาทีบางคนใช้เวลานานเป็นครึ่งชั่วโมง นะจ๊ะแล้วแม่ไม่ได้หยดแค่หยอดหยดเดียวนะตัวนี้ไม่เมาด้วยใช่ไหมอเล็กเมื่อกี้แม่บอก
เรื่องการนอนเนี่ยมาบริ ขั้นไม่นิดหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นช่องว่างคือท่านพูดเองเมื่อกี้นะเจ้าแม่สุขหรือแม่ดีเนี่ยท่านพูดไว้ว่าบางทีมันมีเรื่องให้คิด
อืม
แล้วท่านก็ไม่ได้หยุดความคิดมันซึ่งคนเราบางทีมันก็สอนตัวเองไม่ได้หยุดไม่ได้หรอกนะก็เลยต้องคิดก็เลยทำให้ไม่ได้นอนแต่ปกติแล้ว
จ้ะ
CBD มีส่วนที่เร่งในการที่ทำให้เมลาโทนินสารตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วทำให้เรานอนได้หลับลึกอันนี้เป็นประเด็นหลักนะไอ้นอนหลับช้าไม่ได้มีผลไม่เป็นไรแต่ถ้าหลับแล้วหลับลึกเนี่ย
จ้ะ ขอให้ได้หลับนะ
ฮะอย่าง
ก็
ครับ
มันจะไม่ได้ออกฤทธิ์เร็วอย่างที่
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับใช่ครับ
หลายๆคน expect ไว้ไม่ใช่นะจ๊ะก็ค่อยๆก็กินก็ พอหยดไปแล้วก็นอนไปแล้วก็ถ้ามีเพลงกล่อมเบาๆอะไรแบบสบายๆ
สิ่งแวดล้อม